เอ้ย ได้แล้วนี่ ได้แล้ว
โอเคขึ้นละ
มันชอบมาเป็นตอนนี้ มาแล้ว สึนามิมารอบสอง <laughs> เดียว สึนามิเลยเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นมั้ง โอ้โห อ่ะแต่ตู้ได้ของไงประเด็น น้องของ พี่โดนเกมเล่นแล้ว มีคนกลับมาใช่ เมื่อกี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ พี่เสียใจพี่จะร้องไห้แล้ว แล้วพี่ก็จะกระซิกกระซิกด้วย <laughs> เลียนแบบคุณอ้ำ เขาเอาลัทธิกระซิกกระซิกมาเผยแพร่ Dark Side มา ไป dark side เอา อีเวนต์เอ็น เฮ้เฮ้กลับเบอร์ก็ได้วะ หยุดดี ไม่ได้หรอ เฮ้ยเลียนแบบพี่อ้ำไม่ได้หรอ หนูเลียนแบบพี่อ้ำไม่ได้หรอคะ ฮะ <laughs> เออ ใจร้ายอ่ะ ทำไมแค่นี้เลียนแบบไม่ได้หรอ เป็นอะไรเป็นอะไร มีปัญหาเหรอ หยุดเหรอด้วยเสียงแบบนี้ด้วย เอา อะไรวะ เอ้า ทำไมเหรอ อะไรวะ หยุด หยุดเหรอ อีเวนต์โอเคป่ะ ไปอีเวนต์ป่ะ ขำอ่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZantaWolf นะ อีกรอบหนึ่ง <laughs> แบบว่ามันบินนะคะ ตอนนี้หายบินแล้วนะคะ อุ้ย ตกใจ ตกใจหัวชาวบ้าน ไหนลองดิ ในเอฟเฟกต์น้ำแข็งวะ ชี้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  หัวเราะแม่มดมากเมื่อกี้ <laughs> แม่มดอะไรหล่อขนาดนี้ โอ้ เรียกออกมาก่อน อ๋อเหรอ ต้องเรียกมาก่อนเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ นี่คือเอฟเฟกต์มัน อ๋อ โอเค อุ้ย น้องโน ทำไมน้องโนมันไอ้นี่จังอะน้องบินได้อะ ตูลืมเลยว่าตูต้องทำอะไร AI กลับมาแล้วเมื่อกี้เซิร์ฟคุม AI ของป้าระเบิด ไม่ AI อะไร ไม่ใช่ AI นี่ไง นี่น้องซานไง น้องซานไม่ใช่ AI หนูไงคะ หนู หนูน้องซานไงคะ คุณป้าเล่น Warframe กัน เอาตอนไหน เอาเมื่อไหร่ แล้วจะลงอะไรทำอะไร อะอึก อยากลงอะไรทำอะไรเดี๋ยวพาไป เอาเมื่อไหร่ก่อน เอาเมื่อไหร่ พรุ่งนี้Overcooked 2เสร็จแล้ว <coughs> อุ๊ย เขาหาเรื่องหนู เวลเขาไวจังวะ เขาก็บอกว่า ใช่สิ ไม่ได้สร้างบ้านแบบเรานี่ เรือมาอีกรอบได้ เดี๋ยวไป เรือเหรอ เรือ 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 เรือมา ไปเรือ อ๋อ เมื่อกี้มันถือว่าเราได้ quest แล้วอะเรือ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็